สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่สามเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเราเจอกันในช่วงสายๆแบบนี้ มีเรื่องราวที่จะมาคุยกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้ก็จะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันเรื่องของโอกาสข้าวนึ่งของประเทศไทยเราที่บังคลาเทศนะครับหลังจากมีการปรับลดภาษีนำเข้าไปแล้วเนื่องจากสถานการณ์ของภาวะเงินเฟ้อและก็ผลผลิตที่มีน้อยนะครับในประเทศบังกลาเทศของไทยเราจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณพิทักษ์ อุดมวิชัยวัฒน์อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับวันนี้เรื่องของ การวางแผนการเงินในช่วงที่ดอกเบี้ยกำลังจะเป็นขาขึ้นนะครับพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับ ตามที่ธนาคารออมสินครับได้ร่วมกับบริษัททิพยกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชนและบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับในการจัดตั้งบริษัทร่วมทุน ชื่อบริษัทมีที่มีเงินจำกัดนะครับเพื่อที่จะทำธุรกิจสินเชื่อที่ดินและการขายฝากโดยจะมุ่งเน้นในการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างการเข้าถึงแหล่งทุนด้วยต้นทุนดอกเบี้ยที่เป็นธรรมซึ่งความคืบหน้าในการจัดตั้งบริษัทดังกล่าวนั้นนะครับ ล่าสุดครับที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทมีที่มีเงินจำกัดได้มีมติอนุมัติให้มีการแต่งตั้งนายอิสระวงศ์รุ่งดำรงตำแหน่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า Chief Executive Officer นะครับและก็นายอนุรักษ์เสงี่ยมจิตดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานบริหารธุรกิจโดยจะเริ่ม มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปนะครับเพื่อ เร่งดำเนินการเปิดบริษัทมีที่มีเงินให้บริการสินเชื่อที่ดินและการขายฝากภายในเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งเป็นไปตามเป้าหมาย ที่ได้มีการกำหนดเอาไว้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าใส่ของซึ่งใช้สำหรับคล้องคอนะครับจาก เอส เอ็ม อี ดี Bank จำนวนหนึ่งรางวัลเท่านั้นให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน มาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งก็ได้นะครับรูปแบบแรกเป็น เอส เอ็ม เอส ครับพิมพ์ข้อความ และส่งมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า นะครับ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือว่าทาง Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมรายการย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นภาษาไทยและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับในทางรายการก็จะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับก็เชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเดือนนะครับซึ่งจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราสูง และรายได้จากดอกเบี้ยไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับก็เชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบนะครับซึ่งก็คือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเดือนนั่นเองนะครับโดยจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราสูงและไม่ต้องเสียภาษีด้วยนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับก็เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษซึ่งมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับคำถามคือ มีประเภทอะไรบ้างนะครับให้ตอบมาเป็นตัวเลขนะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่สองสิงหาคมจาก จังหวัดนนทบุรีขอแสดงความยินดีกับคุณสาวิตรีโมกขจรนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของข้าวนึ่งไทยกับบังคลาเทศนะครับกับคุณพิทักษ์ อุดมวิชัยวัฒน์อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับเอาเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณฟังครับมีข่าวมาอย่างนี้ว่ารัฐบาลบังคลาเทศเขาได้ประกาศ ปรับลดอัตราภาษีนำเข้าข้าวนึ่งให้กับภาคเอกชนนะครับโดยมีบริษัทผู้ส่งออกข้าวไทยสองบริษัทด้วยกันที่ได้รับอนุมัติให้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ส่งออกข้าวของกระทรวงการ อาหารของบังคลาเทศนะครับ ซึ่ง ประเทศบังคลาเทศนั้นเนี่ยตามรายงานบอกว่าเป็นประเทศผู้นำเข้าข้าวนึ่งที่สำคัญของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการประกาศปรับลดอัตราภาษีดังกล่าวก็ จะทำให้ประเทศไทยสามารถเข้าไปชิงส่วนแบ่งทางการตลาดในบังคลาเทศได้อีกครั้งหนึ่งนะครับประกอบกับช่วงตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยนะครับบังคลาเทศนำเข้าข้าวนึ่งไทยเพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนื่องจากว่าปัจจัยที่สำคัญเนี่ยก็คือค่าเงินบาทของเราที่อ่อนค่าลงไปนะครับทำให้ราคาข้าวไทยสามารถแข่งขันกับประเทศคู่แข่งได้นอกจากนี้ยังมีเรื่องของคุณภาพเรื่องของมาตรฐานและก็รสชาติ ข้าวไทยเป็นที่ยอมรับในตลาดโลกนะครับและก็สถานการณ์การขนส่งทางเรือที่ปัญหาเริ่มที่จะคลี่คลายลงไปด้วยนะครับเลยทำให้เรามีความได้เปรียบมากกว่าประเทศอื่นๆด้วยนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสามอ๋อมาแล้วนะฮะคุณพิทักษ์อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณพิทักษ์ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับ
ครับ ครับเกิดอะไรขึ้นกับบังคลาเทศฮะคุณพิทักษ์ฮะ
ครับเอ่อ จริงๆปีนี้เนี่ยเป็นปีที่บังคลาเทศเขาเกิดอุทกภัย
ครับ
นะครับแล้วก็เกิดเอ่อข้าวของมันก็แพงขึ้น เกิดปัญหาเงินเฟ้อขึ้นทำให้การอุทกภัยทำให้เขาผลิตข้าวได้ลดลงไม่เป็นไปตามไม่พอทานนะครับ
ครับครับ
เขาก็เลยเอ่อเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนปีนี้เนี่ยรัฐบาลบังคลาเทศก็ได้ ประกาศนำเข้าข้าวขึ้นมาแล้วก็ลดหย่อนภาษีนำเข้านะครับจาก หกสิบส องจุดห้า ร้อยละสองจุดห้าเนี่ยเหลือยี่สิบห้า
ฮะ
เหลือร้อยละยี่สิบห้านะครับก็โดยให้นำเข้าเข้าได้เนี่ยตั้งแต่ยี่สิบสามมิถุนายนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมปีหกห้านี้
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็การที่เขาลดภาษีเนี่ยจะทำให้ ข้าวนำเข้าเนี่ยมีราคาที่ถูกลง
อืม
ก็จะช่วยประชาชนของเขาให้สามารถมีข้าวทานได้
ครับ
นะครับ
ครับ
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ย บังคลาเทศเขาเองปีปีหนึ่งเนี่ยเขาผลิต ข้าวได้ประมาณสามสิบสี่ถึงสามสิบหกล้านตันต่อปีแล้วแต่เขาก็ก็อยู่ในเพียงพอของเขาอะนะครับมันก็ก้ำกึ่งบวกลบไปปีปีหนึ่งเนี่ย
พอไหมฮะ ครับ
แต่เขาเองเขาก็ต้องต้องมีการสต็อกข้าวเอาไว้เพื่อสำรอง
อ๋อ
รักษาระดับข้าวในประเทศไม่ให้มันแพงไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้มีทานได้เขาปีปีหนึ่งเขาก็เลยเอ่อนำเข้าประมาณ
ฮะๆครับครับ
สองหมื่น ถึงล้านล้านเศษตันนะครับก็ส่วนใหญ่นำเข้าเป็นข้าวนึ่ง แล้วก็ข้าวขาว นะครับก็เป็นราคาที่ที่ที่สามารถรับได้นะครับสำหรับสำหรับประเทศไทยเราเองเนี่ย
ครับ
เอ่อเราเคยเราก็ส่งออกให้บังคลาเทศบังคลาเทศเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราในอดีตนะครับ
ครับครับ
ปีหกสิบเนี่ยเราเคยส่งออกไปบังคลาเทศได้สูงถึงห้า ห้าแสนห้าหมื่นตันซึ่งซึ่งซึ่งเยอะมาก
ห้าแสนโอ้โห ใช่
เพราะว่าเนื่องเนื่องเนื่องจากในปีหกสิบเนี่ยเออบังคลาเทศนั้นเกิดภัยพิบัติอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่
ใหญ่เลยใช่ไหมคราวนั้น
ทำให้เอ่อข้าวเขาเสียหายแล้วก็อินเดียเนี่ยก็อยู่ติดกัน
ครับ ครับ
อินเดียก็รับรับผลกระทบจากอุทกภัยเช่นเดียวกันก็
อ๋อ
อินเดียอินเดียเป็นผู้ส่งออกไปไปขายในบังคลาเทศเนี่ยเป็นรายใหญ่เพราะอยู่ติดกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นปีนั้นก็บางอินเดียก็ก็เอาไม่อยู่ตัวเองก็เอาไม่อยู่ก็เลยไม่ได้ส่งขายเข้าไปเป็นโอกาสของข้าวไทย
ครับ
ซึ่งส่งไปขายเรื่องห้าแสนห้าหมื่นตันแต่หลังจากปีหกสิบเนี่ยปีหกหนึ่ง
อื ม
หกสอง หกสามเนี่ยเราส่งออกไปเหลือประมาณสิบ สิบกว่าตันเองไม่ถึงยี่สิบตัน นะครับก็ก็มันมันคือถ้ากับปีไหนเขาเขาเขาผลิตได้เองบังคลาเทศเนี่ยเขาก็ไม่นำเข้า
ฮะ ครับ
นะครับแต่ปีปีที่แล้วเราส่งออกไปบังคลาเทศ เป็นสี่สิบเก้าตัน
อืม
นะครับแล้วก็ปีนี้หกเดือนเนี่ยมกราถึงมิถุนายนเนี่ยเราส่งออกไปแล้วยี่สิบสามตัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ส่วนใหญ่ที่เราขายส่งออกไปเป็นข้าวหอมมะลิข้าวขาวและข้าวเหนียว
ครับ
นะครับ ก็แต่ที่เขาลดลดภาษีตรงเนี้ยมันก็เป็นถือเป็นโอกาสดีสำหรับเราที่จะผู้ประกอบการไทยผู้ส่งออกข้าวไทยจะเอาส่งออกเราแต่เราส่งออกเขาเป็นข้าวนึ่งเขาชอบทานข้าวนึ่งนะครับก็จะจะดีว่าเราจะไปแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดที่เราเคยขายได้เยอะเนี่ยกลับคืนมานะครับ
อืม ครับ อืมครับอย่างปีนี้เอาล่ะฟังดูแล้วประเทศที่เขาจะนำเข้าหลักๆก็จะเป็นอินเดียเป็นหลักเลยนะฮะประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้ฮะยอดตรงนี้
อินเดียเกินครึ่งนะครับเป็นรายใหญ่เลยครับแล้วก็มีที่เหลือก็มีจากจีนปากีเวียดนามฟิลิปปินส์
เกินครึ่งนะฮะอืม โอ้โหจีน
นะครับอันนี้ก็ก็ก็มีมีคนที่คือพวกนี้เขาจะเป็นข้าวที่ไม่ใช่เป็นข้าวคุณภาพที่ต่ำลงหน่อยเพราะบังกลาเทศเขาไม่ใช่ประเทศร่ำรวยเพราะฉะนั้นคุณภาพข้าวของเขาเนี่ยก็คือซื้อในราคาที่ที่ที่รับได้ก็คือพอรับได้ปุ๊บมันก็มันก็ไม่ใช่เกรดมันไม่ได้เกรดพรีเมียมไม่ได้เกรดพรีเมียมอ่ะ
อ๋อ เน้นปริมาณนะนะฮะเอาง่ายๆอืม อ๋อครับครับครับเพราะที่ผมถามนี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าอินเดียเขาก็ปีนี้ส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งของโลกนี่ฮะใช่ไหมฮะ
ครับก็ก็ก็ ใช่ครับอินเดียก็รายใหญ่ครับ
นะครับแล้ว อืม
เพราะจริงเขาเป็นรายใหญ่อยู่แล้วคือคือเรื่องอุตสาหเรื่องข้าวเนี่ยมันก็จะสวิงไปสวิงมามันขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศเป็นหลักสำคัญนะครับ
ใช่ ครับ ครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้เขาเขาพร้อมที่ลดภาษีลงมาปุ๊บเนี่ยแล้วอินเดียเขาจะนำเข้าในราคาถูกกว่าเราได้หรือเปล่าฮะหรือยังไง
ก็ก็ก็เช่นเดียวกันก็เราต้องเป็นคู่แข่งเราเราก็มีโอกาสแต่ว่าการที่เขาลดไปเนี่ยก็คือเป็นการทำโอกาสที่ที่อย่างที่ผมจะจะนำเรียนคือว่าปีนี้เป็นโอกาสข้าวทองของประเทศไทย
เช่นเดียวกันใช่ไหมฮะอืม ครับ ครับ
นะครับในในปีนี้เนี่ยเอ่อที่เราดูจากตัวเลขผมขออนุญาตไปนำเรียนภาพรวมของประเทศไทยแล้วกันว่า
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
ปีนี้เนี่ยเอ่อมกราถึงมิถุนายนเนี่ย
ครับ
เราส่งออกข้าวได้ถึง สามจุดห้า ล้านตัน
อืมสามล้านห้า
เพิ่มขึ้นจากเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยนะระยะเดียวกันหกเดือนเนี่ยปีแล้วเราส่งได้แค่ สองจุดสอง ล้านตัน
อืม
เราเพิ่มขึ้นมาถึง ห้าสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับ
ร้อยละห้าสิบหกซึ่งซึ่งเท่าเกือบมาเกินครึ่งอะนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อสิ่งตรงเนี้ยมันทำให้เห็นว่าเราปีนี้ศักยศักยภาพของเราข้าวเราดีมากแล้วเราคาดการณ์ว่าปีนี้เนี่ยทั้งปีเราจะส่งออกได้ถึง
ครับ ครับ
เราตั้งเป้าหมายไว้ต้นปีเจ็ดล้านตันแต่ดูไปดูมาเราน่าจะเกินเจ็ดล้านตันด
ครั้บ
วยด้วยซ้ำไปเพราะว่าเอ่อนอกจากข้าวเราดีแล้วเรายังมีเรื่องของค่าเงินบาท
อืมอีกปัจจัยหนึ่ง
นะครับค่าเงินบาทจากปีปีที่แล้วเนี่ยเราสามสิบสองถึงสามสิบสามบาทต่อดอลลาร์ปีนี้เราอ่อนค่าลงไปถึงอยู่ที่
ฮะ
สามสิบหก สามสิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์เพราะฉะนั้นการที่ค่าเงินบาทเราอ่อนไปเนี่ยมันก็ทำให้เราคู่แข่งของเราเราได้ราคาขายแข่งตลาดโลกเนี่ยเราสู้เขาได้
ครับ
นะครับก็เป็นโอกาสดีครับ
ครับ ปัจจัยเรื่องโลจิสติกส์นะครับเปลี่ยนมันมันเปลี่ยนไปเยอะนี่ฮะ
โลจิสติกของเราปีนี้คือทุกทุกครั้งช่วงเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของเอ่อตู้คอนเทนเนอร์ที่มันขาดแคลนมันส่งไปที่อเมริกาส่งไปยุโรปแล้วมันไม่กลับคืนมาเพราะอเมริกามันติดติดโควิดกัน
อ่าครับ แล้วมันไม่กลับมา ครับ
ก็ทำให้ทำให้เอ่อมีปัญหาเรื่องของค่าระวางเรือมันแพงขึ้นแต่ตอนนี้สถานการณ์โควิดมันเริ่มคลี่คลายมาทุกอย่างก็กลับคืนสู่ปกติแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันก็ยังมีมีบ้างเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงๆไปแต่ทำให้ราคาค่าระวางเรือเนี่ยมันปรับตัวลงเข้าสู่เกือบจะปกติแล้วมันก็เลยต้นทุนมันก็ลดลงไปเพราะนั้นก็ก็ก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับอีกเรื่องนึงในตอนนี้เนี่ย
อืม ฮะฮะฮะ ครับ อ๋อ ครับ
พูดถึงข้าวไทยเนี่ยเรากำลังขายได้ดีเพราะว่าจากสงครามของรัสเซียยูเครน
ครับ
นะครับซึ่งสองประเทศเนี่ยเป็นผู้ส่งออกอาหาร เช่นข้าวสาลีกับข้าวโพดแต่มันว่าสองนี้เขาสู้กันเขาก็ส่งออกไม่ได้ประกอบกับหลายประเทศที่ผลิตอาหารของโลกเนี่ยเขาก็กลัวว่าจะเกิดการขาดแคลนอาหารเช่นเดียวกันเกิดกลัวเกิดสงครามเขาก็ก็สต็อกตุนเอาไว้ไม่ส่งออก
ครับ ฮะ
ไม่ส่งออกปุ๊บมันก็เติมเป็นโอกาสดีสำหรับข้าวไทยที่จะไปแย่งชิงส่วนตลาดส่วนแบ่งตลาดของโลกได้นะครับมันก็
อืม
ทำให้ปีนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าการส่งออกข้าวของเรานั้นส่งออกไปได้ดี
ครับ
นะครับ
ครับอันนี้คือภาพรวมของการส่งออกทั้งหมดเลยนะฮะคุณพิทักษ์ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับแต่ถ้าเกิดเอาเจาะเฉพาะบังกลาเทศคู่แข่งของเราสำคัญคืออินเดียประเด็นอะไรบ้างที่เราพอจะสู้กับเขาได้เนี่ย
อะไรนะครับโทษทีครับ
คู่แข่งของเราคืออินเดียถ้าเกิดจะส่งไปบังกลาเทศเนี่ยนะฮะเราเราเรื่องเพราะราคาขนส่งเราก็แพงกว่าเขาอะไรก็แพงกว่าเขาเราจะเอาประเด็นตรงไหนมาสู้เขาฮะตรงนี้
ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องของคุณคุณภาพข้าวที่เรา
คุณภาพนะฮะอืม
เราเราเรามีเรามีคือเรามีช่องทางจากในตลาดที่บังกลาเทศเองผู้บริโภคเขาก็มีหลายกลุ่มคือกลุ่มกลุ่มส่วนใหญ่ของเขาจะคือจะเป็นข้าวราคาถูกเป็นข้าวข้าวนึ่ง
อ่า ครับครับ
ข้าวเป็นเป็นข้าวขาวพื้นแข็งซึ่งเราเราก็มีส่วนหนึ่งนะครับแต่เดียวกันเรามีจุดคนบังกลาเทศเองก็มีอีกอีกที่อยู่ในช่วงช่วงบนบนที่มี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 สตังค์อ่ะเขาก็จะทานข้าวหอมมะลิเราก็สามารถส่งข้าวหอมมะลิของเราซึ่งปีนี้เนี่ยเราเราสามารถทำตลาดทำราคาได้ดีเราส่งออกไปขายเขาได้
ครับ ครับ อื ม ครับ
อีกอันหนึ่งที่เราราคาดีคือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวอะ
ข้าวเหนียวเราก็ส่งข้าวเหนียวเราก็คนประเทศก็ทานข้าวเหนียวเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยจุดแข็งของเราเราก็มีมีความหลากหลายพูดพูดถึงเรื่องความหลากหลายของข้าวของเราเราก็สามารถไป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 แย่งชิงส่วนแบ่งตลาดนี้เมื่อการลดลดภาษีลงตรงนี้เนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ
เขาเปิดกว้างไงส่วนว่าดีมานในประเทศเขาเพิ่มมากขึ้น
อืม
จากที่ทุกปีเขาเขาเขาผลิตแต่พอเพียงคือเพียงพอต่อความต้องการของเขาเขาเปิดน้อยแต่ปีนี้ดูท่าทางแล้วเขาเขาคงสาหัสสากรรจ์มากเรื่องของปริมาณข้าวในประเทศเขาถึงต้องลดภาษีซึ่งปกติแล้วประเทศไหนเนี่ยเขาจะไม่ลดไม่ลดภาษีโดยโดยเด็ดขาด
ครับ ฮะ
นะครับแต่แต่ว่าเขาเราเห็นช่องทางนะครับเขาเขามีความจำเป็นนะครับก็เนี่ยได้เป็นจุดจุดดีสำหรับประเทศไทยเรา
อืม ครับทีนี้มันจะสภาพแบบนี้มันจะเป็นอยู่สักนานสักกี่เดือนนะฮะคุณพิทักษ์ฮะ
เขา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 เปิดถึงเดือนตุลาคม
ตุลาคมใช่ไหมฮะ
หลังหลังหลังตุลาคมของเขาคือเขาก็จะมี
ผลผลิตละ
ฤดูกาลใหม่มีผลิตใหม่
อ๋อ
เขาก็เขาก็คาดการณ์อย่างนี้แต่เราก็ต้องดูดูผมก็ไม่แน่ใจต้องดูใกล้ๆทีนึงว่าปริมาณผลผลิตของเขาเนี่ยมันจะเก็บเกี่ยวได้ตามเป้าของเขาหรือเปล่าถ้าเขาไม่ตามเป้าเขาก็ต้องเราก็ต้องติดตามดูว่าเขาจะเปิดเอ่อให้เรา
ครับ อืม
ส่งออกไปเพิ่มมากขึ้นไหมนำเข้าเพิ่มมากขึ้นไหม
ครับ
นะครับแล้วก็ภาษีเขาจะสวิงกลับไปราคาปกติไหมถ้าเขาไม่สวิงกลับยังเปิดให้เราลดอยู่เราก็สามารถที่จะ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 ทำทำตลาดได้ผมก็ได้ประสานกับสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยก็บอกเขาว่าเรามีโอกาสตรงนี้ก็อยากให้บอกสมาชิกสมาคมให้ช่วยกันดูนะครับเพื่อไปแข่งขันในตลาดนี้นะ
ครับ โอ้โห อืม ครับ ครับบังคลาเทศที่เขาทำนากันปีละกี่ครั้งฮะเนี่ยฮะคุณพิทักษ์ฮะ
เออผมไม่แน่ใจตัวทีผมตอบไม่ได้
ที่ที่ผมถามนี่ไม่ใช่อะไรเพราะว่า
แต่
บังคลาเทศเขาขึ้นชื่อเรื่อง
แต่แต่แต่คงก็คงน้ำไม่เยอะเขาคงน้ำจะคำได้ปีละหนปกตินะครับ
นั่นสิครับแต่เวลาฝนตกน้ำท่วมทีนี่
แต่ว่าไม่เหมือนไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรา
อืม
แต่เขามาเหมือนกับฤดูมรสุมเขามีไซโคลนมีอะไรของเขาอ่ะ
เนี่ยฮะใช่ใช่ใช่
เขาจะเขามาทีก็ตูมใหญ่เลยคือตูมใหญ่ถ้าหายถ้าหายก็หายไปเลยเพราะเขาอยู่ด้านบนเขาอยู่ด้านบนอากาศอากาศเขาจะค่อนข้างจะหนาวเยอะ
หนักเลย อืม อ๋อ ใช่ครับ ครับ
นะครับก็ก็ก็คิดว่าสู้เราเราเองมันมีแม่น้ำอยู่เรามีเจ้าพระยามีพื้นที่ราบลุ่มเราเยอะของเขาที่ราบสูงข้างบนเนี่ยเขามีแต่ว่าไซโคลนเขาเขาแรงมาก
อ่า แรงมากฮะแล้วก็เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อว่ามีพายุน่าจะอันดับหนึ่งต้นๆของโลกแล้วมั้งครับ
ใช่ทั้งอินเดียนะอินเดียอินเดียอินเดียอย่างถ้าปีไหนอินเดียเจอไซโคลนนี้นะเราจะเฮ
<laughs> เยอะมากอืม หมดเลยอืม
เราจะเฮประเทศเราจะเฮเพราะว่าเขาเขาผลิตข้าวได้น้อย
ครับ
กระทบพอข้าวปุ๊บเราก็จะที่เขาเป็นผู้ออกรายใหญ่ไงเราก็จะ
อ่าครับ
ไปไปไปเอาตรงนั้นมาได้ส่วนแบ่งตลาด
อ๋อ ครับอ่า
ก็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 เรื่อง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 ข้าวส่งออกเรื่องผลิตข้าวเนี่ยขึ้นอยู่ดินฟ้าอากาศเป็นสำคัญ
ใช่ครับ ครับเพราะฉะนั้นถ้าจะไปบังคลาเทศเดี๋ยวออเดอร์มาเมื่อไหร่ก็คงจะสรุปได้ใช่ไหมครับว่าประมาณสักเท่าไหร่ได้
นะครับ ใช่ครับเราก็พยายามบอกให้เขาแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของบริษัทเอกชนผู้ส่งออกข้าวเขาต้องไปทำตลาดไปแข่งกัน
ครับ ฮะฮะ
อันนี้คือโอกาสโอกาสเปิดแล้วเราก็ต้องใช้โอกาสตรงนี้ให้เต็มที่
อืม ให้เต็มที่อืมครับแต่เอาละจนถึงบัดนี้เนี่ยเดือนนี้เดือนเดือนสิงหาคมต้นต้นเดือนแล้วเนี่ยนะครับปัจจัยการส่งออกข้าวของไทยเราเนี่ยที่
ครับ ครับ
มีผลต่อเรื่องของการส่งออกมันจะมีปัจจัยเดิมๆอยู่หรือเปล่าฮะทั้งค่าเงินบาททั้งอะไรทั้งมีอะไรพวกนี้ฮะคุณพิทักษ์ฮะ
ใช่ครับครับยังยังมีมีมีปัจจัยเชิงบวกอยู่เห็นได้ชัดแล้วก็คุยสมาคมเนี่ยปีนี้ก็คือเอ่อตัวเลขที่ที่เราส่งออกผมบอกตัวเลขตลาดของเราก็ได้ว่าในหกเดือนเนี่ยเราส่งออกมากสุดคือไปอิรัก
ครับ ครับ ไปอิรักนะฮะอืม
อิรักเนี่ยเราเพิ่มขึ้นเรามีส่วนแบ่งส่งไปมากสุดส่วนแบ่งก็คือตั้ง สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับอเมริกา สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แอฟริกาใต้ เก้าจุดห้า
ครับ
จีน แปดจุดหกจุดเจ็ด เอ่อญี่ปุ่นสี่ สี่กว่าๆนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นถือว่าถ้าถ้าพูดโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นปีทองปีหนึ่งของตลาดข้าวไทยที่ดีกว่าปีที่แล้วปีนี้เดียวปีที่แล้วเยอะมาก
ครับ ครับ อืม ครับ
อย่างที่บอกว่าหกเดือนแรกเราเราเพิ่มมาตั้ง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะภาพรวม
อืม
เพราะนั้นเพราะนั้นก็คือเทรนด์มันดีนะครับก็มีตัวช่วยอยู่หลายตัวหลังจากที่ปีแล้วเราก็ก็เหนื่อยกันมาพอสมควรเรื่องของค่าระวังเรือเรื่องของเรือไม่เข้ามาที่ประเทศไทย
ฮะ อ้าวเรือไม่เข้าเพราะไม่รู้จะเข้ามาทำไม
เพราะว่า เพราะว่าเรือไม่เข้าว่าตู้ไม่มีตู้คอนเทนเนอร์ไม่มีแต่ปีนี้มันทุกทุกอย่างมันกลับคืนสู่สภาพปกติมันก็มีตัวช่วยได้ได้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เกิดสงครามยูเครนและเศรษฐกิจผมนำเรียนตอนแรกว่ามันทำให้เกิดการขาดแคลนอาหารทั่วโลก
ใช่ ครับ อืม ใช่ครับ
ก็แต่เราประเทศไทยเราดีอยู่เราก็สามารถจะใช้ จุดวิกฤตเป็นโอกาสสำหรับสำหรับกับการส่งออกข้าวของไทยตรงนี้นะครับ
ครับ อืมครับและ
ก็คิดว่าน่าน่าน่าจะดีก็ลองรอดูครึ่งปีหลังแต่เราเกณฑ์ว่ามันจะเจ็ดล้านตันที่เราเคยตั้งมาปีตั้งแต่ต้นปีน่าจะบวกไปอีกเยอะ
ฮะ ครับครับถ้าสมมุติไม่มีปัจจัยเอ่อเอ่อผมยกตัวอย่างเลยก็ได้ถ้าไม่มีปัจจัยเรื่องไต้หวันอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่เอาแค่สถานการณ์ปัจจุบันปุ๊บนี่โอกาสที่จะถึงเจ็ดล้านตันหรือเกินกว่านั้นเนี่ยมีไหมฮะจนถึงสิ้นปีเนี่ยฮะคุณพิทักษ์
แต่ว่าจริงๆเรามีตัวค่าเงินบาทเข้ามา
อ่าอันนี้หนึ่งแล้วใช่
ทำให้ราคาของเราเนี่ยถูกลง
ถูกลงใช่ครับ
ทำราคาของเราถูกลงก็เป็นเป็นตัวช่วยช่วยที่ดีนะครับ
ครับ
อันนั้นเป็นเป็นจุดจุดสำคัญแล้วก็จริงๆแล้วทางกระทรวงพาณิชย์เองเราเองก็พยายามทำการเอ่อ โปรโมทข้าวไทยเรามีทูตพาณิชย์อยู่ทั่วโลกเนี่ยเราจัดเอ่อเขาเรียกว่าโปรโมชั่น
ครับ ครับ
เราไปร่วมกับทำห้างต่างๆไม่ว่าจะเป็นของญี่ปุ่นของจีนของทางยุโรปของอเมริกาเนี่ยเราจัดโปรโมชั่นเอาข้าวไทยไปแสดง
ครับ
แล้วรวมทั้งเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยว ปลายปีนี้
ฮะ
เดือนพฤศจิกายนเราก็จะจัดงานข้าวโลกใหญ่ที่ภูเก็ต
อืมอ๋อภูเก็ตนะฮะอืม
นะครับเขาแต่เราไม่จัดเองจะมีเป็นมีองค์กรของอเมริกาเนี่ยเขาเขาเขามาขอจัดเป็นเป็น
ครับ
ข้าวโลกนะครับ World Rice เอ่อ
อืมอืม
ที่ภูเก็ตแล้วก็จะมีประกวดข้าวพันประกวดข้าว
ฮะ
ซึ่งเราอ่ะเราเป็นประเทศแรกที่ได้ชนะรางวัลมากที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็ปีที่แล้วเราก็ชนะเลิศที่หนึ่งของโลกเช่นเดียวกัน
อ๋อครับ
ปีนี้เราก็จะส่งประกวดอีกเราก็คิดว่าเป็นความหวังของเราที่เราจะเผยแพร่ว่า
ครับ
ข้าวไทยเป็นอย่างไรเราก็กับกรมการค้าต่างประเทศเรากำลังเตรียมงบประมาณจะจัดอีเวนต์ใหญ่ที่นั่นเช่นเดียวกันก็จะมีผู้ส่งออกผู้นำเข้าข้าวจากทั่วโลกมาร่วมกัน
อืม
เจ็ดแปดร้อย คน
ครับ
นะครับเป็นงานใหญ่อันหนึ่งของประเทศไทยที่ภูเก็ตแล้วก็แล้วปีหน้าปีหกเราก็จะมีจัดงาน
อ๋อครับ
Thailand Rice Convention สำหรับข้าวไทยโดยเฉพาะเราก็จะมี
ครับ
นำเสนอพันธุ์ข้าวใหม่ที่เราเพิ่งได้จัดประกวดไป หกพัน ข้าว
อืม
ที่เป็นพันธุ์ข้าวคือจริงๆแล้วประเทศไทยเราเองเรามีพันธุ์ข้าวอยู่แล้วแต่ว่าเออเรามีต้องการเติมเต็มช่องว่างผู้บริโภคโดยเฉพาะเปิดข้าวพื้นนุ่มที่ไปแข่งกับข้าวเวียดนามแข่งกับข้าวประเทศอื่นๆเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะจะไปหาช่องว่างทางการตลาดเราก็ได้พันธุ์ใหม่มาซึ่งมันลดต้นทุนในการผลิตมีผลผลิตต่อไร่ที่สูงขึ้นมี productivity ที่สูงขึ้นแล้วแล้วก็กำลังจะทำเปิดการให้ทดลองตลาดคือให้กับผู้เข้าร่วมงานเนี่ยได้ชิม ได้ชิมว่าเรามีข้าวพันธุ์ใหม่ของเราเนี่ยจะจะโอเคไหมเขาเขาจะติติชมอย่างไรเพื่อเราจะไปปรับปรุงทางกรมการข้าวกับผู้กับนักนักวิชาการเราพร้อมที่จะเอาพันธุ์ข้าวเราไปปรับปรุงเพื่อหาช่องว่างทางการตลาดอันนี้เป็นเป็นส่วนหนึ่งจริงๆแล้วโควิดที่ผ่านมาเราเองกรมส่งเสริมการต่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์เองเราก็ให้ทูตพาณิชย์เราเนี่ย
อืม อืม ครับ
จัด conference จัด video conference ร่วมกับผู้นำเข้าข้าวอย่างกรมการค้าเองเราก็ผมเองก็ได้เป็นประชุมร่วมกับทางญี่ปุ่น
ครับ
นะครับทางทางญี่ปุ่นเราก็จัด video conference คุยกับเขานะครับแล้วก็ที่เป็นเป็นตลาดใหญ่ของเราเราผมก็ได้คุยกับทาง
อืม
ผู้นำสมาคมผู้นำเข้าข้าวของฮ่องกง นะครับก็จัดจัด video conference กับเขาว่าเราเราหาความร่วมมือระหว่างกันเพื่อส่งเสริมข้าวในตลาดฮ่องกงที่
ครับ
เพราะฮ่องกงเป็นจุดผ่านไปประเทศจีน
ฮะฮะ
นะครับเราก็เขานำเข้าทางนั้นเราก็คุยกับทางมาเลเซียซึ่งผู้นำเข้ารายใหญ่ของเรา แล้วเดี๋ยวทางเดือนหน้าเราผมก็จะไป คุยกับทางยุโรป
ครับ
ไปดูเอ่อไปกับสมาคมข้าวกับทางยุโรปผู้นำเข้าข้าวว่าเราจะร่วมมือกันอย่างไรในการส่งเสริมข้าวไทยในตลาดโลกนี่สิ่งที่เราเราวางแผนเอาไว้นะครับเราใช้ทุกวิถีทางเพื่อจะโปรโมทข้าวไทยเพื่อช่วยกับทางสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยภาคเอกชนอีกทางหนึ่งนะ
อืม ครับ อืมครับแหมก็ฟังดูแล้วก็น่าชื่นสำหรับพี่น้องชาวนาเลยนะฮะเนี่ย <chuckles> มีตลาดใหม่ๆทีนี้กลยุทธ์ของเราเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนจากเดิมที่เราเคยเน้นขายปริมาณเป็นข้าวคุณภาพมากขึ้นไหมครับคุณพิทักษ์
ใช่ครับใช่ครับจริงๆเราเรามีความหลากหลายอย่างอย่างอย่างข้าวหอมมะลิเราเนี่ยเราก็จะเน้นอีกอันหนึ่งข้าวข้าวหอมมะลิที่เป็นออร์แกนิกอินทรีย์
อ๋อ
อันนั้นก็มีอันนั้นก็ผลิตไม่เพียงพอ
อืมอืมอืม
ผู้ต้องการผู้ผู้ผู้บริโภคในตลาดยุโรปก็ดีในอเมริกาก็ดีเนี่ยเขารักสุขภาพเขาก็ต้องการข้าวที่เอ่ออินทรีย์อย่างเนี้ยเราก็ต้องต้องพยายามที่จะไปร่วมมือทางกระทรวงเกษตรอย่างท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์เนี่ย
ครับ
ท่านก็ใช้เรื่องของตลาดนำการผลิตให้ทางกระทรวงพาณิชย์เองจับมือกับกระทรวงเกษตรนะครับว่าทั้งสองกระทรวงเนี่ยเขาผลิตแล้วเราจะผลิตอย่างไรกระทรวงพาณิชย์จะทางการตลาดจะแนะนำเขาอย่างไรอันนี้เป็นความร่วมมือที่เราทำทำร่วมกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตลาดข้าวหอมมะลิอินทรีย์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามผลักดันให้สู่ตลาดโลกความต้องการเยอะมากแต่เราผลิตไม่ทัน
ครับ อืม
ผลิตคนชาวนาไทยต้องหันปรับปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนมาผลิตเป็นข้าวข้าวอินทรีย์ให้มากขึ้น
ครับ
นอกจากนี้เรายังมีข้าวเอ่ออะไรอ่ะ ข้าวเขาเรียกอะไรนะข้าวสีอ่ะ
อ่าฮะ
อีกหลายประเภทที่ข้าวสุขภาพเรามีจริงประเทศไทยเรามีข้าวเยอะมากเราเพื่อจะใส่ช่องว่างทางการตลาดแล้วเราข้าวเราเองก็ก็เป็นที่เชื่อถือของตลาดโลกนะครับ
ครับ ครับ
แต่แต่ที่ผ่านมาเราอาจจะทำราคา อย่างที่บอกว่าราคาของเราคุณภาพดีของก็ต้องราคาดีใช่ไหม <laughs> ของราคาสูงก็นิดนึงแต่ก็เรื่องปกตินะแต่ว่าคนมีเงินในระดับทางยุโรปทางอเมริกาเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะจ่ายตังค์ตรงนี้
ครับ ใช่ครับครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะฮะขอบพระคุณมากครับวันนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณพิทักษ์อุดมวิชัยวัฒน์นะครับอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับก็ถือเป็นโอกาสดีสำหรับผู้ส่งออกข้าวไทยเราแล้วก็ผู้ที่เป็นเกษตรกรชาวนาด้วยนะฮะถ้าเกิดว่ามีออเดอร์เข้ามามากๆเข้าเนี่ยก็สามารถที่จะส่งออกได้แต่ว่าจะมีแค่เดือนตุลาคมจากนั้นไปยังไม่รู้นะครับเพราะขึ้นอยู่กับ ลักษณะทางภูมิอากาศด้วยนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับวันนี้เรื่องของการวางแผนการเงินในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับจะทำอย่างไร พูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ เชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับซึ่งจะเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสองประเภทด้วยกันคำถามคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสองประเภทนี้มีประเภทอะไรบ้างส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้นะครับสักครู่ครับ